คำเตือน ไม่ควรปฏิบัติตามหากยังไม่ศึกษาทำความเข้าใจให้ถ่องแท้เป็นเพียงเรื่องราวจากความเชื่อส่วนบุคคลไม่สามารถพิสูจน์หรือรับรองผลใดๆได้ทั้งสิ้น หากไม่รบกวนเกินไปกรุณากดติดตามช่อง SAREE CHANNEL ก่อนรับชมคลิป ขอบคุณครับ วิชาผงกระดูกผี รัก หลงไม่ลืมหูลืมตา สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้ขอนำเรื่องราวมาเล่าสู่กันฟัง ว่ามีพิธีกรรมทำให้รักทำให้หลง ประเภทนี้แบบนี้มีอยู่จริง เพียงแต่สมัยนี้อาจจะมีผู้ที่ศึกษาวิชานี้น้อยลง หรือเปล่า อันนี้ไม่ทราบไม่แน่ใจ และก็เชื่อว่าวิชานี้อันตรายพอสมควร รู้วิธีแล้วจะไปทำกันเองแบบง่ายๆ อันนั้นไม่ใช่นะ เพราะต้องใช้กระดูกผีไตโหงที่ตายวันเสาร์เผาวันอังคาร แต่บางสูตรอาจจะไม่เน้นตรงนี้ ไม่ว่าเพศไหน ตายยังไงก็ว่ากันไปตามแต่จะสอนจะเรียนกันมา ผู้เล่าขอไม่ลงลึกในส่วนนั้น เนื่องจากว่าผู้ให้ข้อมูลไม่ได้กล่าวถึง ในสมัยก่อนย้อนหลังกลับไปเมื่อสัก 50-60 ปีก่อน ยุคที่คุณปู่ยังซ่าคุณย่ายังซิ่ง การจะเอากระดูกผีส่วนมาก เลือกจะไปที่ป่าช้า เพราะไม่ว่าจะเผาหรือฝัง ป่าช้าจะเป็นหลักเสียส่วนใหญ่ เขาจะไปทำกิจกรรมกันอยู่ตรงนั้นนะบางพื้นที่ป่าช้าอาจจะติดวัด บางพื้นที่วัดกับป่าช้าอาจจะอยู่คนละที่ และก็การจะไปหยิบของลองพิธีที่ในป่าช้าก็ต้องระดับไม่ธรรมดาเขาทำกัน มันต้องมีพิธีอย่างถูกต้องถูกหลัก ไม่เช่นนั้นแล้วคงไม่เป็นผลดีกับผู้ที่ไปเกี่ยวข้อง เพราะพิธีนี้ต้องทำกันกลางคืนดึกๆเท่านั้น และส่วนใหญ่ก็ต้องเป็นคนที่ร่ำเรียนมาถึงจะกล้า ชาวบ้านทั่วไปก็คงจะ ไม่มีใครที่คิดจะไปทำแนวนั้นกันเนาะ อันนี้ก็เป็นเรื่องเล่าเรื่องราวนะ เพราะว่าขั้นตอนพิธีนอกจากจะเซ่นเจ้าป่าช้าแล้ว ยังต้องมีการพลีเอากระดูก การพลีก็คือการขออนุญาตตามพิธีกรรมนั่นแหละ ผู้ที่จะไปเอากระดูกนี่ก็ต้องเก่งพอที่จะข่มผีอยู่ เอาผีอยู่ว่างั้นเถอะ ถึงจะทำกันได้ เพราะใช่ว่าเจ้าของเขาจะยอมให้กันง่ายๆ อันนี้ต้อง ทุกคนน่าจะพอเดาออกเนาะ ไม่ว่าจะไปเอากระดูกจากที่ไหนเช่นป่าช้าเมรุเผาศพในหลุมฝังศพ อาจจะมีคำถามว่ากระดูกส่วนไหนที่มาใช้ผู้ให้ข้อมูลบอกว่าส่วนไหนก็ได้ เอามาแค่ประมาณหนึ่งหรือชิ้นเดียวก็ได้แต่ชิ้นนั้นต้องมีขนาดที่จะสามารถเขียนยันเขียนชื่อเป้าหมายได้หมายถึงเขาจะเขียนชื่อลงบนกระดูกแล้วก็เขียนยันนั้นด้วยทับลงไปอีกทีตามพิธีกรรมนะส่วนมากวิธีนี้เขาจะจำเพาะเจาะจงบุคคล คือมีเป้าหมายชัดเจนมีชื่อชัดเจน เขาจะเอาแค่ชื่อนะวันเดือนปีเกิดไม่ต้องเขาจะเอาแค่ชื่อเขียนเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือเป็นชายเขาจะเขียนชื่อเป้าหมายลงบนกระดูกแผ่นนั้นนั่นแหละกระดูกผีไตโหงนั่นแหละก็แล้วแต่ตามสะดวกตามที่ได้มา ถ้าเลือกเล็กมากก็จะเขียนยาก เวลาเขียนชื่อนะเขาก็จะเรียกจิตเรียกใจของคนคนนั้นให้เข้ามาสถิตในชื่อบนกระดูกชิ้นนั้นพิธีกรรมนี้ทำกลางคืนนะดึกๆนะ เจ้าตัวเขาอาจจะนอนหลับแล้ว พอเขา ทำพิธีปลุกเสกเรียกจิตเรียกใจให้มาสิงสถิตในกระดูกชิ้นนั้นแล้ว เขาก็จะเขียนยันสี่มุมครอบชื่อนั้นเอาไว้ช่วงเขียนยันเขาก็จะบริกรรมคาถาของเขาไป ว่าไป ยันตังพรหมพักมเหสุรัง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  เขาก็จะท่องไปคาถานี้เขาจะใช้ปลุกเสกยันเขา จนครบจนจบ จากนั้นก็จะนำกระดูกไปบดให้ละเอียดจนเป็นผง ขั้นตอนนี้เขาไม่ได้กล่าวถึงว่าต้องไปทำยังไง อันนี้ผู้ที่ศึกษาด้านนี้น่าจะพอเข้าใจสำหรับชาวบ้านทั่วไปอย่างเราเราเอาแค่นี้ก็พอเนาะ ฟังพอเป็นความรู้ฟังพอให้เข้าใจฟังพอได้เล่าต่อก็น่าจะโอเคแล้วล่ะ หลังจากที่เขาบดละเอียดจนเป็นฝุ่นเป็นผงเขาก็จะนำไปปลุกเสกด้วยคาถาอีกที การปลุกเสกนี้เขาก็ต้องมีการทำพิธีทำ จัดเครื่องโต๊ะหมู่บูชาตามหลัก เขาก็จะมีคาถารายของเขาไป พุทธังรักขะจิตตังเอหิรักขะจิตตังธัมมังรักขะจิตตังเอหิรักขะจิตตังสังฆังรักขะจิตตังเอหิรักขะจิตตัง เขาก็จะท่องของเขาไปจนครบ พิธีกรรมนะอันนี้คือท่องเป็นตัวอย่างเวลาทำจริงๆก็คงจะมีมากกว่านี้นะผู้เล่าก็ฟังเข้ามาอีกทีศึกษาทำความเข้าใจมาในระดับหนึ่งเท่านั้นก็คงจะทำอะไรให้ใครได้ไม่เป็นเช่นเดียวกันเนาะอันนั้นต้องเข้าใจตรงนี้นะ ทีนี้ผงกระดูกที่ปลุกเสกแล้วเขาจะเอาไปผสมอาหารให้เป้าหมายกิน อันนี้พูดถึงสมัยก่อนโบราณเขาจะนิยมทำ โรยใส่อาหารนะอันนี้นะแต่ยุคนี้ก็ว่ากันไปอีกมุมหนึ่งเนาะอันนี้พูดถึงวิธีการที่เขาทำกันมาตั้งแต่ สมัยคุณปู่ยังซ่าคุณย่ายังซิ่งโน่นแหละ ผู้ที่กินเข้าไปก็จะบังเกิดหลงรักหัวปักหัวปั๊ม ไม่ยอมห่างไม่ยอมถอยหนีไม่มีเปลี่ยนใจ รักเราคนเดียว เพราะฉะนั้นหากใครกลัวโดนของแนวนี้ก็ควรจะมีของดีหรือมีอาคมที่ปกป้องตัวเองได้ ก่อนจะกินอะไรเข้าไปหรือก่อนจะออกจากบ้านก็ให้ระวังตัว อันนี้มีของดีของขลังก็ว่ากันไปตามสะดวกของแต่ละบุคคลเนาะ หรือหากจะถอนก็ควรจะพึ่งพาผู้ที่เข้าใจศาสตร์วิชาเหล่านี้ หรือผู้มีศีลมีธรรมมีฌานบารมีอันแก่กล้าช่วยขจัดปัดเป่าให้ อาจจะมีผู้ที่มีจิตใจดีงามมองว่าการนำเสนอนี้ไปสนับสนุนการทำร้าย ทำลายผู้อื่นทำลายมนุษย์ด้วยกันเองอันนี้หากมองแบบนั้นก็คงจะเถียงไม่ออก แต่ผู้เล่าอยากจะบอกว่า พิษงูก็ยังนำมาเป็นยาถอนพิษงูได้ แล้วการที่เรารู้เขารู้เรา เรารู้ก่อนเราก็เอาตัวรอดได้ก่อนก็อยากจะขอให้ทุกท่านดูคลิปก่อนดูเนื้อหาก่อนแล้วค่อยไปคอมเมนต์เนาะแต่ผู้เล่าก็รู้สึกดีนะครับที่สังคมบ้านเรายังพอมีคนดีมีน้ำใจเป็นห่วงเป็นใยผู้อื่นมีให้เห็นตลอดเวลา อันนี้ก็รู้สึกดีนะครับ และที่สำคัญของแบบนี้ใช่ว่าทำกันง่ายๆนะมันยังมีข้อปฏิบัติอีกไม่น้อยคนที่จะเข้าใจและทำได้คงต้องศึกษาในระดับที่จริงจัง และก็ไม่ต้องถามมานะครับผู้เล่าไม่สามารถประกอบพิธี หรือมีของดีของขลังจำหน่ายและก็คงไม่แนะนำสำนักไหนให้ใครได้ หากใครจะมองว่าเป็นเรื่องงมงายไร้สาระนั่นก็เป็นเพียงความคิดของคนคนหนึ่งคนที่เขาไม่เชื่อก็เรื่องของเขาเถียงกันไปมันก็ไม่มีประโยชน์นะไม่จบไม่สิ้นหรอก เพราะยืนอยู่คนละพื้นที่คุยกันคนละเหตุผล และความเชื่อก็ควรจะใช้วิจารณญาณกันด้วยนะครับ หากพวกเราอธิบายมากไปก็ต้องขออภัยกันเพราะคนที่เขาไม่รู้เลยเขาก็อยากจะรู้รายละเอียดคนที่รู้อยู่แล้วก็อาจจะดูมองดูว่าเป็นสิ่งที่น่ารำคาญก็ต้องขออภัยกันนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปขอให้คุณผู้ชมทุกท่านพบแต่ความโชคดีมีชัยพลานามัยสมบูรณ์พูนสุขโชคดีล้นบ้านโชคหมานล้นของ ในห้องให้มีแต่ทองคำก่อนย่ามนอนก็ให้ได้เงินหมื่น ย่ามตื่นก็ให้ได้เงินแสน มีแฟนก็ให้ฮักให้หอมเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ